มากันที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะกับการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบหก ค่ะซึ่งไฮไลท์ของการแข่งขันวันนี้นะคะอยู่ที่กีฬายิงปืนค่ะ สำหรับผลการแข่งขันยิงปืนสั้นอัดลมระยะ สิบ เมตรที่แข่งขันในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะผลปรากฏว่าเป็นนักแม่นปืนจากกลุ่มเจ็ดยุทธบริการได้แชมป์ไปครองคือจ่าสิบเอกนพดลสุทธิวิริรัตน์ดีกรีทีมชาติไทยทำได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนส่วนรองแชมป์ที่คะแนนตามหลังเพียงแต้มเดียวเป็นของอาสาสมัครทหารพรานหญิงธัญพรพฤกษากรทีมชาติไทยเช่นกันจากกลุ่มหนึ่งกองทัพภาคที่หนึ่งและอันดับที่สามได้แก่อาสาสมัครทหารพรานณัฐพันเลิศเอื้ออภิญญกุลนักแม่นปืนน้องใหม่ดาวรุ่งจากกลุ่มสามกองทัพภาคที่สามมี ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน เซปักตะกร้อประเภททีมชุดรอบแรกนัดที่สองในสายขอระหว่างกลุ่มสองกองทัพภาคที่สองแชมป์เก่าในเสื้อสีชมพูพบกับกลุ่มเจ็ดยุทธบริการซึ่งชุด เอ ของทีมแชมป์เก่านะคะยังคงรักษาฟอร์มได้เป็นอย่างดีและอาศัยลูกเสิร์ฟที่เฉียบคมเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งเซต ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด เก็บคะแนนให้ทีมไปได้นะคะส่วนในชุด บี กลุ่มสองก็เอาชนะไปได้เช่นกันทำให้คะแนนรวมทีมประเภทชุดกลุ่มสองเอาชนะกลุ่มเจ็ดไปสองต่อศูนย์ค่ะ มวยสากลสมัครเล่นรุ่นเมดิลเวทน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมรอบรองชนะเลิศนายอนุรักษ์จันสุขมุมแดงแชมป์กีฬาแห่งชาติครั้งล่าสุดซึ่งเป็นพนักงานราชการของกลุ่มหกหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกและกลุ่มพหลโยธินอาศัยชั้นเชิงที่เหนือกว่าเอาชนะสิบเอกวิชัยศรีจันทร์ของกลุ่มหนึ่งกองทัพภาคที่หนึ่งไปแบบเอกฉันท์สามต่อศูนย์ได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับผู้ชนะระหว่างอาสาสมัครทหารพรานกิตติศักดิ์กลิ่นสอนของกลุ่มสามกองทัพภาคที่สามและอาสาสมัครทหารพรานไกรวิทย์แสงอรุณของกลุ่มสองกองทัพภาคที่สอง ปิดท้ายกันที่ฟุตซอลที่มหาวิทยาลัยนเรศวรรอบแรกนัดที่สองของสายกกลุ่มหนึ่งกองทัพภาคที่หนึ่งแชมป์เก่าในเสื้อสีชมพูนะคะที่มีผู้เล่นตัวหลักดีกรีทีมชาติอย่างพลทหารสลาวุธใจเพชรและพลทหารอติราชสิทธิศักดิ์ช่วยกันนำทีมเก็บชัยชนะได้จากกลุ่มห้าหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษมาด้วยสกอร์สี่ต่อหนึ่งโดยชนะเป็นนัดที่สองติดต่อกันขณะที่กลุ่มห้ายังไม่ชนะใครเลยนะคะและทั้งคู่ยังเหลือแข่งอีกหนึ่งนัดในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะก็มีการชิงชัยหลายรายการด้วยกันค่ะซึ่งกรีฑานั้นลงแข่งขันกันเป็นวันแรกและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบหก ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะช่วงนี้เชิญกลับไปทางกรุงเทพมหานครค่ะ